พยากรณ์อากาศประจำวันที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ช่วงเช้าค่ะ บริเวณภาคอีสานตอนล่าง ตั้งแต่ตอนเช้าวันนี้ถึงตอนเช้าวันพรุ่งนี้ มีอากาศเย็น และอุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อย อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ สิบหกถึงสิบเก้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดประมาณ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขอให้ประชาชนดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นไว้ด้วย ทั้งนี้สามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมจากสื่อสังคมออนไลน์ สถานีวิทยุกระจายเสียง แอปพลิเคชัน และเว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน